ด้วยน้ำพระราชหฤทัยยกย่องการศึกษาพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์อันเป็นการทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรักษาโบราณราชประเพณีดังกล่าวสืบเนื่องมาโดยมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นองค์อุปถัมภ์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลในพิธีอุปสมบทและเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุนาคหลวงทั้งหมดในวันขึ้น8ค่ำเดือน8ของทุกปี
เมื่ออุปสมบทแล้วเนี่ย โดยปกติในช่วงเย็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ก็จะเสด็จไปถวายเครื่องไทยธรรม แก่ผู้ที่ อุปสมบทเป็นนาคหลวง